สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิพาเขามาเบิงนะครับ มันปลูกใหม่นะครับ มันปลูกใหม่นี่เฮาอย่าลืมเฮ็ดว่า อย่าลืมใส่นะครับ ผู้ใดบ่เคยบำรุงดินจักเทียก็ขอให้หว่านโดโลไมต์นะครับหรือว่าปูนขาวนะครับสิเป็นผงขาวๆนะครับ อีกชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ เพิ่น เฮ็ดใส่กระสอบมาขายนะเขาเอิ้นว่าโดโลไมต์นะครับโดโลไมต์หรือว่าสารปรับสภาพดินนะครับผมไร่หนึ่งมันสิหว่านอยู่ประมาณ25กิโลนะครับต่อ1ไร่นะครับผม25กิโลต่อ1ไร่เฮามาหว่านนะครับหว่านก่อนยกล่องนะครับพี่น้องอันนี้นะครับแปลงนี้ปลูกไม้นี่ หว่านปุ๋ย15 15 15ไปนะครับถือไร่หนึ่งนี่สิถืออยู่ประมาณ25กิโลนะครับผม25กิโลแล้วก็หว่านโดโลไมต์นะครับแล้วก็ก่อนยกล่องนี่แหละนะครับ หว่านไปแล้วนะครับแปลงนี้1ไร่นะครับปลูกใหม่ จังได้ก็ได้นะครับ4ตัน5ตันครับพี่น้องเฮ็ดใหม่นะครับการเฮ็ด การปลูกใหม่นะครับเฮาปรับสภาพดินหรือว่าปรับปรุงดินไปนำนะครับโดโลไมต์ปูนขาวนี่เพิ่นสิซอยปรับความเป็นกรดเป็นด่างนะครับผมแล้วก็ฆ่าเชื้อรานะครับ ดีครับเพราะว่าถ้าเฮาได้ใส่แล้วนะครับ ผลผลิตของเฮานี่ได้แน่นอนแต่เฮ็ดคือผมว่าเนี่ยนะครับ4-5 ตันนี่ได้แน่นอนนะครับผม มาเบิ่งกันว่าเฮาเสียบไปแล้วนะครับได้ 2-3 มื้อนะครับ นี่ครับ กำลังแท่งขึ้นมานะครับ กำลังแท่งขึ้นมาแท่งขึ้นมาลักษณะนี้ อย่าเฝ้าฉีดปุ๋ยน้ำใส่นะครับให้เพิ่นขึ้นมาอีกจังน้อยก่อนนะครับจังฉีดนะครับจักประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับจังฉีดขึ้นมา ปุ๋ยเกรด2555เพราะว่ามันเชียนให้ มันเฮามีการเจริญเติบโตดีนะครับถ้าเฮาว่าร่องพื้นนะครับมันเฮานี่สิมีการเจริญเติบโตดีนะครับมันสิใหญ่ไวนะครับพี่น้อง มันสิใหญ่ไว บอกง่ายๆว่ามันสิใหญ่เร็ว กว่าเฮาบ่หว่านร่องพื้นนะครับบ่มีปุ๋ยร่องพื้นไป นะฮะ ถ้าเฮาหว่านร่องพื้นแล้วนะครับการเจริญเติบโตมันสิเร็วครับพี่น้อง นะครับมันสิเร็ว ถ้าเฮาบ่หว่านนะครับ การเจริญเติบโตมันสิช้าในจักหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ก็คือเทคนิคหรือว่า ประสบการณ์ที่ผมได้เฮ็ดมานะครับผมสังเกตเบิ่งแล้วว่าการหว่านร่องพื้น กับบ่หว่านนี่การหว่านร่องพื้นให้ปุ๋ยเพิ่นไป พร้อมเลยนี่มันเฮ็ดให้ มันนี่ใหญ่เร็ว นะครับ แล้วก็ผู้ใดที่บ่เคยบำรุงดินจักเทียนะครับซื้อสารปรับสภาพดินนะครับเว้าไปแล้วบางคนเพิ่นยังบ่ทันรู้จักว่าโดโลไมต์เป็นจังไดนะครับโดโลไมต์นะครับ ก็สิมีธาตุอาหารหลายตัวเด้เพิ่นสิเขียนไว้ในข้างกระสอบนะครับผมพวกแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับเอามาเพิ่มลงมาในดินเฮานะครับปลดปล่อยธาตุอาหาร ที่พืชเนี่ยบ่สามารถนะครับบ่สามารถที่ดึงมากินได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้สิเป็นตัวสื่อกลางนะครับเฮ็ดให้พืช หรือว่ามันสำปะหลังเฮานี่นะครับ สามารถดูดธาตุอาหารบางตัวที่อยู่ในดินนะครับ ออกมากินนะครับ มาสร้าง มาเฮ็ดให้เจ้าของนี่เจริญเติบโตดีขึ้นนะครับ ผมเพิ่มธาตุอาหารในดินนะครับ ถ้าเฮาหว่านรองพื้นนะครับ บ่มีปัญหานะครับ หว่านรองพื้นไปแล้วบ่มีปัญหา เพราะว่ามันมีปุ๋ยกินอยู่ตลอด หรือว่าเฮ็ดให้ ต้นมันเฮานี่ใหญ่เร็วนะครับใหญ่เร็ว อันนี้ก็คือเป็นการดีนะครับ อันนี้ก็คือเว้าง่ายๆว่ามาเว้าแนะนำเกี่ยวกับการที่เฮาปลูกใหม่นะครับ ที่เฮาปลูกใหม่ เฮาหว่านรองพื้นนี่การเจริญเติบโตมันสิเร็วนะครับ พี่น้อง การเจริญเติบโตดี นี่แหละครับพี่น้อง กำลังแตกนะครับ 2-3 มื้อแต่ว่าอย่าลืมแซ่ลำมันนะครับ พี่น้องอย่าลืมแซ่ลำมันนะฮะแซ่ลำมันก็สิเอาเป็นน้ำยาเร่งราก หรือว่าปุ๋ยเกต2555นะครับ อันที่ผมแนะนำนี่ก็คือใส่ปุ๋ยเกตเท่าเนี่ยละ2555ละลายน้ำแล้วก็แช่ได้นะครับ พี่น้อง ละลายน้ำแช่ได้ให้พี่น้องเฮ็ดตามคือผมเว้านั่นแหละว่า มันสิใหญ่เร็วนะครับใหญ่เร็วเติบโตดีนะครับผม ใหญ่เร็วเติบโตดีเฮ็ดให้มันเฮานี่ใหญ่เร็วนะฮะ เอาน้ำปุ๋ยนี่ล่ะแช่มันเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งบางคนบ่ฮู้นะครับ ตัวนี้ดีนะครับ เพิ่นเอาไปใส่แล้วนะครับ คือผมแนะนำให้เพิ่นพี่กายนี่นะครับ เพิ่นเข้ามาเว้าให้ฟังว่าได้การเลยนะครับ มันใหญ่เร็วนะครับ มันแตก ยอดแท่งยอดดีเพิ่นว่านะครับ บางคนว่าเอา บ่แช่ลำสด นะครับ ก็เกิดดีเกิดดีครับ เกิดเบิดนั่นแหละนะครับ แต่ว่าการเกิดมันสิช้าในจักหน่อยนะครับ ช้ากว่า ลำมันที่เฮาแช่นะครับ รับประกันเลยว่าช้ากว่าแน่นอนครับ มันสิสดบ่สดซ้ำใดก็สร้างนะครับ แม่น พี่น้องที่ตัดออกมาแล้วก็เอามาเสียบโลดนะครับ ตัดออกมือตัดมืออื่น ตัดมือนี่เสียบมืออื่น นะครับ บางคนว่าบ่ต้องแช่ อย่าว่าบ่แช่ครับพี่น้องให้แช่มันสิสดปานใดก็ต้องแช่นะครับ ผมซ้ำกันกับกินข้าวนี่แหละนะครับ ผม บอกง่ายๆว่าของแซ่บๆเฮาก็กินได้หลายนะครับ เฮาหิวอยู่แหล้วนะครับ ผมแต่ว่าเฮากินพออิ่มเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็คือบอกง่ายๆว่าการแช่ลำมันมันสิเร่งการเจริญเติบโตนะครับ ผม เร่งรากเร่งต้นเร่งใบเฮานี่แหละให้มันใหญ่ไว ให้มันทันฟ้าทันฝนให้มันทันหญ้านะครับ ผม การแช่นะครับก็ดีนะครับ มันเร่งการเจริญเติบโต ใหม่ๆเฮาก็อย่าลืมนะครับ แช่ลำมันนะครับ น้ำยาเร่งรากหรือว่าปุ๋ย 2555 นะครับ ปุ๋ยเกล็ดนะครับ เป็นเทคนิคนะครับที่ใช้แล้วก็เลยมาบอกต่อพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์จะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ